สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้มาพบกับคาวบอยครับซึ่งอยู่ในเกม Shooting นะครับ เป็นเกมแนวยิงครับมา1ต่อ1จอยไหม เอาไหมเอาไหมเฮ้ยเขาเริ่มไหม เอาเลยจอยเลย มาจะมาวัดใจกันหน่อย ว่าคนนี้เก่งไหมนี่เลย ด่านทางแยกไปซะ มาดูซิว่าเป็นยังไง เรามีปืนนี้เฮ้ย skin นี้เพิ่งใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย เฮ้ย ปาไปก่อน ช่างมัน แถวนี้ไหม สไลด์ยิงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยู่ไหนอะ ชุบ อยู่ไหนเนี่ย เอ้า เอ๊ะ โอ้อยู่นู่น โอ้โห เรียบร้อยชนะครับทุกคน เลือดเหลือเท่าไหร่อ่ะนิดเดียวเลือดเหลือ3โอ้ยเกือบตาย กระสุนหมดก็เกิดเล่น1ใน2โอเค4อ๋อ มันจะเกิดตรงไหนอะ โดนมาแล้วกันโดนไม่โดนช่างมัน คูลดาวนานมากเลย เฮ้ย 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 มาแล้วไหมเนี่ย มาแล้วไหมเนี่ยเฮ้ย เอ้า ตกตาย <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้โหนี่62เพิ่งเห็นเลยเนี่ย เขาเล่นมือถือนะ แต่เราเล่นคอมแล้วเราจะแพ้เหรอ ไม่สิบางคนก็เก่งนะมือถือ อย่าประมาทไปทุกคน เราปาระเบิดไปก่อนเลยเฮ้ยนั่นไง นี่ไง เขาเก่งนะเขาเก่งนะเฮ้ย โอ้ย ถอยก่อนถอยก่อน มันกำลังมา เฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้มันเห็นอะไรอะ ชุบชุบชุบ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ยโดนไหมโดนไหมโดนไหม โอ้ใช้ปืนพกยิงเลย โอเคฆ่าตัวตาย ปุ๊บ1ต่อ2มา เราต้องเล่นแบบดีๆทุกคนมา ตรงข้ามใช่ไหม ปาไปเลย น่าจะแถวนู้นเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย แย่แล้ว เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยทุกคน ตึงเลยดิ เอาจัด แต่มันไม่แฟร์อะมือถือกับคอมอะ จริงไหมทุกคน เราถือว่าเราไปรังแกเขาเนาะ ตานี้ก็ไม่เป็นไรหรอก แต่ถ้าแพ้ก็น่าอายอยู่นะแต่บางคนเล่นมือถือเก่งนะ เฮ้ยตรงข้ามทางเกิดถ้าจำไม่ผิด สไลด์ขึ้นตรงนี้เลยปุ๊บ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 นี่ไงเจอแล้ว คนยังไม่เห็น ยิง headshot headshot โอ้ยลงมาด้านล่างแล้ว โอ้โห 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 แพ้เฉย เหลือนิดเดียวเหลือ7เองอะ ไอ้ปืนเขา มันอยู่ที่ปืนด้วยอะ62ปืนอะไรอะโหดไหมเนี่ย โอเค อ่ะ 3ไม่ค่อยเยอะ เอ้ยปาระเบิด ต้องยิงก่อน เฮ้ย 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 โอ้โห ยิงไม่โดนเลย เฮ้ย ไป แย่แล้ว เรียบร้อย เกือบตาย เกือบตาย เอาละตอนนี้จุดวัดใจแล้ว โอเค <laughs> โอเค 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 เอาละ อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยฝั่งหนู โอเค อยู่ฝั่งหนู เออ เรียบร้อย เป็นไง ชนะแล้ว เป็นไงล่ะ คาวบอยสุดตึงของผม แหม แต่ถ้าวาโลคงไม่ได้แบบนี้อะดิ วาโลยิงกากอะดิ <laughs> ต้องขอโทษด้วยนะ เอาไงดีอะ หาใครดีไหม คนนี้คอมกับใครอะ เฮ้ย มันไม่กับเล่นได้เลยไหม เวทหนึ่งเหรอ5 เมตร 5ความชนะต่อเนื่อง มา ขอแบบนี้หน่อยละกัน มันเป็นไงอะ อยากรู้เป็นยังไงอันเนี้ย เอ้า โอ้ มันต้องรอดู เล่นได้ไหม นี่ไง 4 นาที เฮ้ย นี่มัน deathmatch ไหมเนี่ย เฮ้ย deathmatch เออ deathmatch deathmatch โอ้โห deathmatch นะเนี่ย มาเลย headshot เหลือตาย ที เฮ้ย มีตรงไหนไหนยิงเลย เจอใครเจอสไลด์ยิงเลยเหรอ เฮ้ย ระเบิด สุดหมดอีก เอ้ย ใช้หมัดเหรอ โหดเกิน โหดเกิน ใช้หมัด เฮ้ย แย่แล้ว โดนยิงซะงั้น เยี่ยมเลยทุกคน เอ้ย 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 เฮ้ย ใช้หมัดอีกแล้ว RPG เหรอ เออ โดนลูกซองยิง เอาละ 3 นาทีเอง 12 คิวนี่แถวนี้ เอ้ย ตายโอ้โห RPG แรงจังเลย RPG แรงจังอะแรงจังอะ ตายไหมตายไหมไม่ตาย RPG แรงจังเลย ตายไหม โอ้ยอย่ายิงได้ไหม <chuckles> อย่ายุ่งเอ้ยใครยิงใครยิง เจอไหมเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยิงคนอื่นยิงคนอื่นแต่ตายไปเลย เฮ้ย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  เฮ้ยยิงกระสุนหน่อย ไปแจมหน่อยนะพวก เฮ้ย ใจเย็นใจเย็น เลือดเลือด เลือดมี37ชุดรอดได้ไหมเฮ้ย เฮ้ยเลือดโอ้โห ได้แล้วทุกคนโอ้โหอะไรเนี่ย เสร็จสมบูรณ์ โอ้ทำไมมุมเมื่อกี้คืออะไรเฮ้ย กระโดด เฮ้ย ยิงหันหลัง โอ๊ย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 อะไรเนี่ย ตายเฉย มาเลย มาอยู่ไหนอยู่ไหน ซ้ายขวา กระสุนได้ยินเสียงแถวนี้ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น คิดว่าใช้ปืน shotgun แล้วสนุกเหรอ ปืน shotgun สนุกเอ้ยเพิ่งเกิด มีเสียงปืนเปลี่ยนกระสุนแถวนี้ เอ้ย กระสุนเอ้าตายอยู่แถวนี้ นี่ไง คิดว่าสนุกเหรอ โอ้โห shorty เต็มหน้าเลย ทำไมต้องไปยุ่งมันด้วยนะรู้ทั้งรู้มีมันอยู่ตรงนั้น ทำอะไรเนี่ยคนนี้ ไม่มีเสียงแถวนี้ RPG ระเบิด เรียบร้อย เอาละเอ้ย อะไรยิง เฮ้ยแย่ละ เขายิงแล้ว เอ้ยยิงกันตรงนี้เนี่ยยิงกันตรงนี้ทำไม ไม่ตายด้วย ไม่ตายด้วย มีคนตามมา มีคนตามมาไหม เพิ่งเกิดใครไม่รู้ยิงเลยไหม เมื่อกี้เฮ้ยขยับไม่ตายไหม เรียบร้อยเอ้ยอย่ายิงอย่ายิง อย่ายิง เฮ้ยอะไรเนี่ยใช้หมัดเหรอ เรากระจายเหรอ นี่ยิงลงนะเอ้ย โอ้โห สไลด์เก่งซะด้วย กระสุนหมดพอดีนะเนี่ยเมื่อกี้ เอาแล้ว3 6 8เฮ้ยยิงยิงยิง38อะไรเนี่ยยิงอะไรเนี่ยเกือบตาย เกือบตาย ระเบิด ตายอีกแล้ว40 40แล้วทุกคน อยู่ไหนอยู่ไหนขอหาเร็วๆหน่อยเอ้ย ยิงอะไรยิงอะไร15เอ้ย RPG ใครวะเนี่ย ยิงเก่งจังอะ เขายิงเก่งรอ reload ไอ้ตัวเนี้ย เฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อย 10 วิแล้ว เฮ้ยเอาที่หนึ่งก่อน ที่หนึ่งมันเก่งเกิน ที่หนึ่งมันเก่งเกินเนาะ โอ้โหที่หนึ่งมันเล่นเป็นคอมใช่ไหมเนี่ย ปืนไม่อะไรอ่ะมันไม่อะไรอ่ะทำไมปืนมันแรงจังอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย ตามหลังมาจะมายิงนะน้องเอ้ย เฮ้ยเฮ้ย ขอปืนพกหน่อยเรียบร้อย สรุปได้ที่2ทุกคน โอเค อ้าวทำไมตัวเราติดฝาผนังเนี่ย โอ้โห โอเคเรียบร้อย เอาแล้วทุกคน เดี๋ยว ยังทันไหมเนี่ย จะเปลี่ยนโหมดสักหน่อย โอ้โหใจเย็น ใจเย็นทุกคน5 นาทีเลยนะแป๊บหนึ่งนะ เอาเวลาเตรียมพร้อมหน่อยไม่ได้เหรอ8 นาทีโอ้โห เหนื่อยเนี่ย8 นาทีอะ ออกก่อนได้ไหมออกก่อน ออกก่อนนะทุกคนเดี๋ยวแวะมาใหม่ เอาล่ะเรามาดูซิว่าคู่ต่อสู้คือคนนี้อะคอมกับคอมเอาดิ มาถือว่าแฟร์ๆกันรอบนี้แต่เวลอาจจะต่างกัน52เอาด่านง่ายๆเลย นี่เลย ตามสถานี โอเค มา วันนี้ด่านนี้เลือกเองด้วยนะถ้าแพ้ก็อายเขาเหมือนเดิม ง่ายๆเลยถ้าแพ้ก็อายเขา ไม่รู้ใครจะอายใครแต่เขาน่าจะเกิดตรงนี้ เฮ้ย เฮ้ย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 โอ้โห เดือดเกิน เอ้าทำไมมันสไลด์ยาวอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวเห็นเลยไหมทุกคนทำไมมันสไลด์แบบไม่หยุดอะมันต้องหยุดดิเฮ้ยดูดิ เนี่ยสไลด์อย่างเงี้ยนี่มันต้องหยุดใช่ไหมน่าจะเพราะหลังคาแน่เลย เฮ้ยค่อยย่องไปเหมือนวาโล จะเนียนดีไหม เนียนไหม เนียนไหมเนียนไหม เฮ้ยไม่เนียนไม่เนียน ไม่เนียนไม่เนียน คนไม่เนียนไม่เนียน ตายไหม เออดีมาก นึกว่าจะไม่เนียนซะแล้ว เดี๋ยวเขารู้แล้วอะ เฮ้ย ค่อยๆย่องเหมือนเดิม เหมือนเดิม อยู่ไหนเอ่ย วิชาซ่อนแอบ เฮ้ย เห็นเงาเมื่อกี้ คงคิดว่าโดดมาแล้ว โอ้โห โอ้โห เออ ชนะ มีดาบปัดกระสุนปืน โคตรเก่งอะเนี่ย <laughs> เฮ้ย เสียวจริงเลยตัวนี้ เอาไงกับมันดีวะเนี่ย เฮ้ย ยิง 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 โอ้โห ยิงผ่านหน้าต่าง เอาดิ มา เอาดิ เราต้องใช้สภาพแวดล้อมในการยิง มันคงพิมพ์บอกว่า อีนี่เองนี่ชอบแอบยิงเหลือเกินเว้ย ไม่ยอมโผล่มายิงสักทีนึง ไม่แฟร์เลยเนาะ ต้องเนียนต้องเนียน เอ้า ไม่เนียนแล้วไง ไม่เนียนแล้วทุกคน โอ้โห ไม่เนียนแล้วไง มันทนไม่ไหวแล้วดิ <laughs> มันคงคิดอะ เฮ้ย นี่มันแอบอยู่นั่นแหละวันๆ ทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง มันคงคิดแล้วแน่เลย โอ้โห ยิงโหดซะด้วย เฮ้ย มันมี2ปืนอะ ปืน โอ้โห เอาไงดีอะ 3-2 นะ เอ้ย 3-3 นะ แย่แล้วไง ต้องวิ่ง ต้องวิ่งสไลด์ เข้าในบ้านนี้ก่อน เฮ้ย ย่อได้ไหม ย่อได้ไหม มาแล้ว บนหัว เอาดิ หาเจอไหม หาเจอ เอ้ย มาดิ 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 ลองคิดกันอยู่ไหนแน่เลย เฮ้ย เอาดิ อยู่ไหน มาดิ เออ ระเบิดแสง ระเบิดแฟลช อยู่นี่ต่างหากแล้ว แหน่ เฮ้ย สูสีนะจริงๆอะ มาเลย เอาดิ เอาดิ ปาระเบิดแสงไหม ปาระเบิดแสงไหม นี่ชนะแล้วทุกคน โอ้โหโคตรลุ้นกับคนนี้จริง ผมว่าเก่งนะ ผมว่าเก่งนะจริงๆอะ เกือบแพ้อะถ้ามันเล่นแบบนี้แพ้แน่เลย โอ้ปืนยูซี่ ดูเลเวล16จะไปสู้อะไรได้ดูดิ มันใช้ปืนยูซี่อะ จะไปสู้อะไรได้เนี่ย นั่นดิ โอ้โห เลเวล16เอง อีเวนต์นี้15เลย โอเคครับขอบคุณมากครับสำหรับคนที่เข้ามาชม วันนี้คงน่าจะ จบเพียงเท่านี้ เฮ้ย อ๋อ เปิดอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห ดีจังอะ ยังไงก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดติดตามด้วยนะ ในคลิปต่อไปรู้สึกผมจะเล่นเกม Silent Hill นะ สำหรับคนไหนที่อยากจะชมก็ ฝากมาดูด้วยนะ รับประกันความสนุกแน่นอน สำหรับในคลิปในเดือนพฤศจิกายนนี้จะประกาศว่าจะเป็นเกมแนวผีล้วนๆเลย ซึ่งเป็นการส่งท้ายฮาโลวีน ช้าไป1 เดือน <laughs> เพราะว่าพอดีทำเกมอื่นแล้วแบบ มันไม่ทันนะไม่มีเวลาด้วยดังนั้นก็ ฝากติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบายครับทุกคน ราตรีสวัสดิ์ โอ้ขอบคุณมากที่เข้ามาชมนะคาวบอยอย่างข้านะ จะมายิงกับคุณนะรู้ไหม มาเจอกันได้นะเกมวาโล ใครที่เล่นเกมวาโลแอดมากันได้นะทุกคน ฝากตัวด้วยนะ อย่าลืมมาแบกด้วยล่ะ